สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่อะไรคะ
ไปครับ
ตัวนี้เป็นรถรุ่นอะไรคะ
อันนี้เป็น SR สี่ร้อย ครับ Yamaha SR สี่ร้อย แต่ตัวนี้จะแต่งเป็นทรง Tracker เป็น Tracker
หนูอยากรู้มากเลยค่ะว่าพี่อะค่ะ เริ่มมาเล่นพวกรถแนว custom ได้ยังไงคะ
จริงๆ ถ้าเล่นจริงๆ ก็ย้อนไปสักสิบกว่าปีนะครับ ก็ด้วยความชอบรถคลาสสิกอยู่แล้ว รถพวก ซีซีสูงสูงสี่ร้อย คือผมเนี่ยเคยทำรถมาก่อน แล้วก็บวกกับตอนตอนที่เราเริ่มทำเนี่ย เราชอบ chopper แต่ chopper ในไทยเนี่ยมันก็จะเป็นคลาสสูงไปเลย พวก Harley Davidson อะไรเงี้ยครับ ผมเลยจับพวกกันรถอย่างเงี้ยมาเริ่มเขาเรียกประดิษฐ์ประดอยเอาแล้วกัน ชอบอะไรก็หยิบอันนั้นมาแต่งแค่นั้นแหละครับเขาเรียกทำด้วยแบบจินตนาการตัวเองเลยแล้วกัน custom อ่ะชอบอันไหนใส่อันนั้นครับ
อ่ะอย่างคันนี้เนี่ยแต่งอะไรไปบ้างคะ
คันนี้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นไม่ใช่รถผมหรอกคันนี้นะฮะจะเป็นรถเพื่อน แต่ก็รายละเอียด detail เนี่ยรู้หมดทั้งคันแหละอ่าคันนี้จะแต่งเนี่ยถังเนี่ยเป็นถังเดิมของ เอส อาร์ เลย จะเป็นทรงนี้แต่ว่าพินลายใหม่ทำเป็นลายไฟ แล้วก็ท่อเนี่ยเป็นท่อยกเดินใหม่ทั้งเส้นครับ แล้วก็ไฟท้ายไฟท้ายเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นของ Sportster นะครับเป็นมีมีครอบ แล้วก็มีคาบูคาบูที่เปลี่ยนมาเนี่ยเป็นคาบู ซี อาร์ ซี อาร์ นี่ก็คือมันจะเป็นออกแนวซิ่งซิ่งหน่อยครับเพิ่มความเร็วคันนี้จะเน้นเน้นเร็วเลย เน้นเร็วแรง ยางเนี่ยก็เปลี่ยนมาใหม่ ยางก็ใช้ Dunlop Dunlop จะเป็นตัว เค หนึ่งแปดศูนย์ อ่ะที่ใช้กับแวนแวนครับ
อยากรู้ว่าคนที่ขับ custom อย่างเงี้ยค่ะเขาเน้นใช้งานในชีวิตจริงไหมหรือว่าแค่ขับไปแบบออกทริปกับแก๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยจะค่อนข้างเห็นน้อย จะใช้ในการขี่กับแก๊งมากกว่า ขี่เล่นขี่เที่ยวเนี่ยครับเอา feel เพราะว่า custom เนี่ยต้องใจรักจริงๆนะ ถ้าใจไม่รักเนี่ยเล่นยาก เพราะว่ามันไม่ซ่อมก็ยัน <laughs> สองอย่างที่เขาบอกกันนะ ไม่ซ่อมก็ยัน เพราะว่าค่อนข้างจะมีปัญหาจุกจิกนิดนึงต้องใจรัก
ว่าพี่มีรถอีกคันหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าครับ
คันนั้นคือแต่งเดือดกว่าคันนี้ไหม
อีกคันจะเดือดกว่าเขาเรียกคนละทรงแล้วกัน อีกคันจะเป็นทรง chopper
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูกันคลิปหน้านะคะ
ครับ ครับ